ดวลเดือดฮะดวลเดือด108 ปะทะ108นะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เรามาอยู่หน้างานเราอยู่กับเจ้า KUBOTA M108S นะฮะ ไม่ได้ถ่ายมาสักพักเลย All New ของเรานะ All New 108เดี๋ยวก็จะหาไปถ่ายคันใหม่ รถไถหน้างานอะไรไม่ได้ถ่ายกันบ้างเลยนะฮะถ่ายแต่แบ็คโฮ เดี๋ยวจัดให้ฮะ ก็จริงครับผมครั้งแล้วมีคนถาม313เข้ามาเยอะผมลงเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ ว่าทำไมไม่ค่อยได้ลงเลยขายไปหรือยังหายไปไหน ผมก็ไม่ได้สังเกตเลยผมก็เลยไปเลื่อนดูคลิปฮะ เลื่อนดูโอ้โหล่าสุดผมลงเมื่อ2 เดือนกว่าแล้ว ไม่รู้ตัวเลยครับว่า ห่างไปนานเลยกับเจ้า313แต่คลิปที่แล้วลงไว้ให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะ แล้วก็ลองเลื่อนๆดูคลิปหน้างานเราก็ห่างเหมือนกันนะฮะ ล่าสุดก็จะเป็นเดือนแล้วมั้งฮะ คลิปนี้จัดให้ฮะ วันนี้เป็นงานปูดินฮะ คลุมดินนะด้านล่างเป็น ด้านล่างเป็นหินนะฮะ ด้านบนเราคลุมด้วยดินนะฮะ เหลือไม่เยอะแล้วครับ ความหนาก็ บางที่ก็30ก็2ระดับไปแล้วนะฮะ30 20 10 เซนมีตลอดนะฮะ ก็จะมี หลักปัก ตลอดแนวนะฮะ ตลอดแนว แต่ก็ยืนคู่เลยนะครับ คู่เลยนะฮะคูโบต้า2,108จอมพลังนะฮะคู่เลย สายจี๊ดก็นายแอมนะฮะตัวจี๊ด ส่วนก็ลุงเที่ยงฮะสายเนิบแต่เนียบ คู่หูจอมพลังนะยืนคู่เลยวันนี้ โซนนี้ไม่หนาอะไรครับโซนนี้น่าอยู่ประมาณสักไม่เกิน10 เซนติเมตรเนี่ยโซนที่เหลือเนี่ย ใกล้เต็มละ กล้องเลยนะ แต่งานนี้เราไม่ได้ออกถนนใหญ่เลยครับไม่ได้ออกเลยนี่ครับวิ่งเส้นนี้ เส้นในก็ผ่า จากบ่อเรามาเลยครับ เป็นพื้นที่เดียวกับเจ้าของเดียวกับบ่อดินเรานะฮะ เราก็ขนดินจากบ่อเราขึ้นมาถอยเทด้านบนนี้ อยู่ในพื้นที่เดียวกัน เป็นงานทอยนะฮะ บอลเริ่มเลย10 ล้อมองใกล้ๆนะฮะ ต้องลาดแล้วครับ อันตรายนะอย่างเงี้ย <laughs> ยืนรถไม่ตรงนะฮะอันตราย ไปไม่ทันแล้วครับ ออกบทดำละเด่น ทีนี้ก็เป็นหน้างานให้เราใส่หินมาเต็มกล่องเต็มกล่องช่วงก่อนนะฮะ ไล่ๆเข้ามาเลยนะ แบ็คโฮตัก2ตัว อย่างเงี้ยดัมแมนปวดหัวผมรถเข้าทีเยอะอย่างเงี้ยตายครับผม ลาดรถไถก็ทำงานสะดวกครับ โอ้โหดวลเดือดฮะดวลเดือด108 ปะทะ108นะฮะ คันนี้คันใหม่คันนู้น5 ปีแล้วครับผม คันนี้ล่าสุด ตู้แอร์ทั้งคู่ฮะจาก ASB บ้านโป่งนะฮะทั้ง2คันเลย ใครสนใจก็เข้าไปสอบถามนะครับผม search ใน Google จะเจอแน่นอนฮะ ASB นะ ASB บ้านโป่งราชบุรี ของดีฮะ ใช้ระบอกต่อเลย จัดมา2หัวแล้วฮะ เปลี่ยนยางใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ดูแลเลยแต่รถใหม่ก็ไม่มีครับผมคันเก่าเราก็ดูแลอย่างดีฮะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักของเราอยู่แล้วงานเพชรไม่เหลียวนะเรื่องการดูแลรถนะฮะ รถนี่ต้องกริปเสมอฮะ ใช้งานดีๆนะดูแลเขาดีๆอยู่เราได้นานครับ ไม่ว่ารถอะไรแบบไหน คนขับมือเดียวก็มีส่วนนะ รถนี่แปลกเหมือนกันพอผิดมือปุ๊บปัญหาเกิด นี่ครับเปลี่ยนยางใหม่เรียบร้อยนะฮะ นี่ทั้งสองคันครับผม กริ๊งกริ๊งทั้งสองคัน ถึงจะได้คันใหม่มาคันเก่าแล้วก็ดูแลดีเหมือนเดิมฮะ เข้าทางเลยครับเนี่ยพอรถเก่าหน่อยก็ ให้ลุงแกมาขับนะฮะ แกเป็นคนขับรถเนิบๆดูนะฮะ ช้าๆเนี่ยรถเก่าๆเงี้ยชอบไปเลยฮะ ไม่เค้นรถเขาก็อายุเยอะแล้วครับอายุเยอะแล้วนะฮะ5-6 ปีแล้วชั่วโมงเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไปดูให้ ไม่กระโชกโฮกห้างนะครับ เราได้เปรียบว่าเราเป็นรถใหญ่ครับ รถใหญ่น้ำหนักมันถึงกำลังมันได้ เราไปเนิบๆก็ได้มันดันได้ทีได้เยอะๆครับ มันก็ไม่เสียเวลาเท่าไหร่นะฮะ อีกอย่างรถเขาก็มันคล่องตัวเป็นทุนเดิมไปแล้วครับคูโบต้า เนี่ยนะค่อยๆไปนะฮะมันก็ไปทั้งกองไหมครับ ดันไปหายหมด เก่าแล้วครับจะไปกระโชกโฮกห้างเหมือนรถใหม่ไม่ได้แล้วครับผม ทำงานมาเยอะแล้วนะฮะ ทะนุถนอมเขาหน่อย แต่ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องเกียร์พวกเฟืองก็ยังเป็นชุดเดิมติดโรงงานมาเลยนะครับรถ5 ปีแล้ว อาจจะเป็นด้วยเรื่องที่ว่าเราคนขับเรามือเดียวนะครับนายแอมคนเดียวเลยนะ เขารู้มือรู้ใจรถเขาก็ปัญหาไม่ค่อยเกิดครับ ได้ยางใหม่ตะกุยดีจังเลยครับผม กำลังดีฮะดูเครื่องไม่มีโหลดนะฮะ อัดเข้าไป ไม่กี่ทีก็หมดแล้วครับดินกองใหญ่ๆ ดูในแอมฮะโอ้โห จี๊ดเลยสายนั้นตัวจี๊ดฮะตัวจี๊ด นายแอมนี่กระโดดใส่อย่างเดียวฮะ กระโดดใส่อย่างเดียว เป้าหมายไว้พุ่งชนนะ ดึงดินมากบร่องล้อเลยครับ นี่มาดูเดือดเดือดแบบนายแอมเนี่ยฮะ เมื่อกี้สายเนิบนี่สายเดือดฮะ เหมือนกันนะครับ ทั้งสองคันนะ108เมื่อ 5 ปีที่แล้วกับวันนี้ก็ เทคโนโลยียังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมฮะยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะมีชุดคิดฮะชุด เชื่อมต่อ GPS นะฮะ แล้วก็อีกอันที่รองรับก็คือตัวใหม่ก็จะรองรับน้ำมันเรื่องของ B20 ได้แค่นั้นเองครับผม หลักๆก็จะมีแค่นี้ฮะ108ของเราเมื่อ 5 ปีก่อนกับวันนี้ก็แตกต่างกันแค่นี้ครับ แต่ความคล่องตัวและความทรงพลังยังจัดเต็มฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิม ดูฮะ รวดหาย แป๊บเดียวฮะหายไปพริบตา ดิน 3-4 กองใหญ่ๆใช้เวลา2 นาทีฮะประมาณ2 นาที กริบ เอี่ยมกริบนะฮะ เที่ยงยืนมาโบกรถแล้วครับ10 ล้อก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook Page ทีมงานเพชรไผ่หลิว เข้าไปกดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมท่านใดอยากสนับสนุนเรานะฮะ เรามีเสื้อนะครับผมเรามีเสื้อจัดจำหน่ายนะฮะ นี่วันนี้ลุงเที่ยงใส่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวลองซูมดูนี่เสื้อทีมงานเพชรไผ่หลิวครับผมโชว์พุงหน่อยนึง <laughs> โอเคผมลองทักเข้ามาในเพจได้ครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะมีรุ่น2รุ่น3ตามมาเรื่อยนะเสื้อของเรานะฮะอันนี้ รุ่นแรกนะฮะรุ่นแรก ไซส์ไหนแบบไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคผมขอบคุณครับ